สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 13 เมษาพี่น้อง เป็น พ.ศ. 65 สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คน ฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันแรกของสงกรานต์พี่น้อง บ่าวมุนก็เลยลงมามูลพี่น้อง ลงมามูล เพราะว่าไปไสบ่ได้พี่น้อง ไปไสบ่ทันได้พี่น้อง ไปต่างจังหวัดก็บ่ได้ ไปเที่ยวไปหม่องหั้นหม่องนี้ก็บ่ทันได้พี่น้อง รีวิวชมบรรยากาศริมมูลคือเก่าพี่น้อง กะพี่น้องคือสิเป็นวันพักผ่อนพี่น้อง 3 มื้อพี่น้อง เป็นวันสงกรานต์พี่น้อง พักผ่อนอยู่บ้านครับพี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ จงมีแต่ความสุขเด้อพี่น้อง 3 มื้อพี่น้อง สงกรานต์พี่น้อง นี่บ่าวมุนก็บ่ได้ไปเข้าเวรพี่น้อง ก็เลยมารีวิวถ่ายบรรยากาศริมมูลให้พี่น้องเบิ่งวันสงกรานต์พี่น้อง วันสงกรานต์พี่น้อง กะลมมาแน่มื้อนี้พี่น้อง นี่เป็นมื้อสงกรานต์พี่น้อง มื้อแรกครับพี่น้อง ลมมาแต่ทางตะวันตก อีก 2-3 มื้อ 4-5 มื้อนี่ฝนก็ตกพี่น้อง เป็นพายุฤดูร้อนพี่น้องต้องระวังเด้อพี่น้อง บ้านใกล้หม่องหั้นหม่องนี้พี่น้อง ระมัดระวัง ครับพี่น้อง ให้สวัสดีปีใหม่ของไทยนำพี่น้อง ปีใหม่พี่น้อง วันสงกรานต์ก็เป็นวันปีใหม่ พี่น้อง เล่นกันอยู่บ้านพี่น้อง มีหยังก็เล่นอยู่บ้านพี่น้อง รดน้ำผู้เฒ่านำพี่น้อง สรงพระ พระอยู่เทิงเฮือน เอาลงมาสรงพี่น้อง ให้เพิ่นคุ้มครอง เพิ่นอยู่รักสมรักษา อยู่ดีมีแฮง ผู้ใดมีพระอยู่บนเฮือน ก็เอาลงมาพี่น้อง มาสรงน้ำให้เพิ่น เพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง ร่มเย็น สรงน้ำ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง ชมบรรยากาศริมมูลพี่น้อง ริมมูล ก็ลมแน่ มื้อนี้ก็มีลมจักหน่อย ก็บ่ได้หาปลาดอกพี่น้อง หยุดซะก่อนพี่น้อง หยุดสงกรานต์ซะก่อนพี่น้อง หยุดสงกรานต์ พักพี่น้อง พักซะก่อน พักหาเงินหาทอง พักเซาเมื่อยพี่น้อง หาไปก็บ่มีพี่น้อง มีแต่พอแต่ได้กินพี่น้อง อันนี้ก็ชมบรรยากาศริมมูลพี่น้อง ริมมูล แต่ว่าก็บ่ทันได้ไปบ้านต่างบ้านพี่น้อง บ้านใกล้ข้างกันก็บ่ทันได้ไป เขาว่ามีบุญพี่น้อง อยู่บ้าน ข้างบ้านบ่าวมุนนี่ล่ะ บุญเดือน 4 บุญประจำปีนะพี่น้อง สิเริ่มฮ้อนสะสมพี่น้อง เล่นก็เล่นอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้อง เล่นน้ำ ระมัดระวังนำพี่น้อง ใส่แมส น้ำป้องกันแม่นำพี่น้อง คันคือบ่เล่นก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็นอนก็ได้ นอนแล้วก็หาบักม่วง หาตำบักหุ่ง หาหยังมากินพี่น้อง กลางเว็นมาก็ได้พี่น้อง อยู่เฮือนเฮา ซื้อน้ำส้มน้ำหวาน ซื้อของอยู่ของกินมาเฮ็ดกินอยู่เฮือนเฮาก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันก็ ไปก็ เพิ่นก็บ่ทันอยากให้ไปพี่น้อง เพราะว่ามันก็ยังระบาดอยู่คือเก่าพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปเด้อพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน ระมัดระวัง ผู้ไปผู้บ่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวมุนก็ย่างอยู่ฮิมมูลพี่น้อง ชมบรรยากาศริมมูลไปเรื่อยๆ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง จนฮอดแล้วสงกรานต์พี่น้อง อัปเดตภาพบรรยากาศริมมูล มื้อแรกพี่น้อง มื้อวันสงกรานต์มื้อแรก แล้วก็มื้ออื่นก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบขอบคุณพี่น้อง ที่ กดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนฝั่งไทยฝั่งลาวขอบคุณ FC ทุกท่าน เข้ามาเบิ่งคลิปของวายมุน ขอให้อยู่ดีมีแฮง พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อตลอด3 มื้อพี่น้อง หรือมื้อต่อไปพี่น้อง แดดแน่พี่น้องแดดแน่ ตอนนี้ก็ว่าวมุนก็ยืนอยู่ เลาะอยู่หิมมูลพี่น้อง เลาะริมหิมมูล หิมมูลพี่น้อง ท่าเรือหิมมูล พี่น้อง แดดก็กำลังออกมาพี่น้องแดดก็กำลังกล้า ลมก็สิโซยๆพี่น้อง แต่ว่าก็ลมบ่แห้งพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องไปไสไปไส พี่น้อง บรรยากาศ ริมมูลพี่น้องบรรยากาศริมมูล บ้านอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง หากิน3 มื้อพี่น้องบ่ได้หาพี่น้องหยุดซะก่อน หยุด พักซะก่อนพี่น้องหยุดพัก เซามีแฮงซะก่อน รดน้ำผู้ใหญ่ นำเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง FC รดน้ำสรงน้ำพ่อแม่ น้ำสรงน้ำพระนำพี่น้อง เอาน้ำมาสรงให้เพิ่นเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอวยพร อยู่นำลูกนำร่มโพธิ์ร่มไทรไปโดนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย คนก็บ่ทันมีหรอกพี่น้อง ลงมาเล่นท่ามูลพี่น้อง ฮิมมูล บ่ทันมีไผ เป็นช่วงค่ำช่วงหยังพุ้นน่ะพี่น้อง ช่วงค่ำช่วงหยังพุ้นน่ะพี่น้อง มื้อแรกของสงกรานต์พี่น้องก็บ่ทันมีคนลงมามูลพี่น้อง มาเล่นน้ำ ครับพี่น้อง มีคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี่แหละพี่น้อง ถ่ายอัปเดตบรรยากาศริมมูล วันสงกรานต์พี่น้อง วันที่ 13 เมษา พ.ศ. 65 พี่น้อง ขอให้พี่น้องเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คน ทั่วประเทศพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้ออื่นสิอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้อง วันสงกรานต์วันที่ 2 วันที่ 3 พี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ